สวัสดีครับพี่น้องครับพามาปลูกผักหวานป่าแต่ต้นขะยอมนะครับ ขุดหลุมเรียบร้อยครับลึกประมาณยี่สิบเซนใส่ขิงงัวแห้งไปครับขิงงัวแห้งมาหมักเรียบร้อยนะครับผ่านกระบวนการเรียบร้อยประมาณสามกำมือครับ พิเศษครับมื้อนี้ครับได้ปุ๋ยก็คือเม็ดผักหวานป่าซึ่งเด็ดออกมาจากรากงอกนะครับใส่เข้าไปประมาณ สามกำมือกันครับเอาอีกอย่างหนึ่งครับวัสดุปลูกพิเศษสุดๆก็คือแหนแดงครับอ่าใส่เข้าไปครับ ใส่เห็มเต็มบริเวณประมาณปากหลุมครับพี่น้องครับ ใส่เข้าไปเลยสามอย่างนี้นะครับเพิ่นจะใส่การเวลาในการ ย่อยสลายเป็นปุ๋ยชั้นเลิศให้กับผักหวานป่าครับเอามาละครับผม งอกผักหวานป่าถึงพอได้ถุงดำนะครับอายุกะสี่สิบห้ามือขึ้นไปครับความถุงร่องดึงถุงออกครับ เรียบร้อยครับเบากำลังงามครับพี่น้อง เอาตั้งเบาผักหวานลงตรงๆครับแล้วก็เกลี่ยดินนะครับมาใส่ บริเวณ ที่เฮาปลูกครับผม